ก็อยู่กับ RollerCoin นะครับ กับกิจกรรมนี้เพื่อนๆได้เล่นเกมกันบ้างหรือยังครับผม เนี่ยครับ นี่ของผมถึง เลเวลสองแล้วครับ ถ้าเกิดว่าผมเลเวลสามใช่ไหมครับ น่าจะได้อันนี้ แต่ต้องเล่นกิจกรรมให้ผ่าน Evil Quest เพื่อเก็บ เอ็กซ์ พี ครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม เพราะว่าผมรอหลังๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอหลังๆเนี่ย ไอ ตัวเนี้ยมันจะยิ่งถูกลงครับ แบบ อาทิตย์ก่อนยัง ห้าห้าเก้าครับ เดี๋ยวพอครั้งหน้ามันก็จะเหมือนแบบทุกครั้งที่แบบ level up มันก็จะถูกลงครับ สิบบาท คิดว่าประมาณนั้นนะครับ แต่ผมรอซื้อตอน เพราะว่ามันมีเวลาต้อง ห้าสิบสี่ วันนะครับ ก็ค่อยๆเก็บไป ผมก็มินนิ่นเหรียญเว็บมันเดี๋ยวนะครับ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ ก็วิธีรับเหรียญจาก เกมนี้นะครับผม จาก RollerCoin ก็ มีการเล่นเกมครับเนี่ย เดี๋ยวของผมเนี่ยชนะอีกสองอันเนี่ย ผมก็เครื่องคอมผมจะได้อัปเกรดแล้ว มันก็จะแบบเก็บพลังไว้ได้เยอะขึ้น แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับ เพื่อนๆต้อง เล่นเพิ่มขึ้นมาอีกมันถึงจะเก็บพลังได้เยอะขึ้นครับ คือเหมือนทุกวันเราต้องเข้ามาเล่นอย่างน้อยหนึ่งเกม เพื่อที่จะสะสมพลังเพื่อให้พลังไม่หายไปครับผม ผมชอบเล่นเกมนี้ครับ ง่ายดี ได้พลังเยอะเลยครับ แล้วมันชอบ drop ของมา บางทีก็ drop เครื่องมา เนี่ยผมเอาเครื่องให้เพื่อนๆดูครับ เครื่องที่ผมเคย drop มาเป็นเครื่องนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับผม เนี่ยครับ ผมก็มาผสม เพิ่มเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโบนัสให้เรา ที่มีพลังกดเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยครับ แต่ผมเล่นอีกเกมนึง เครื่องคอมก็จะอัพครับ เล่นเกมนี้ง่าย เวลาเล่นมันก็จะ drop นู่น drop นี่มาให้ drop ชิ้นส่วนมาให้ drop อะไรมาให้อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เพื่อนก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยข่าวดีก็คือว่า เดี๋ยวเกมอ่ะมันกำลังจะเปิดแล้วครับ แล้วก็จะมีตลาด ซึ่งขายของได้ คราวนี้ใครที่แบบมีเครื่องที่เราเก็บมาไว้ก็ ผมคิดว่าก็น่าจะขายได้ราคาดีในตลาดครับผม เดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนดูเพราะว่าเกมมันอัปเดตใหม่มันต่อกับ Master Mask แล้วครับ เนี่ย เนี่ยผมได้ชิ้นส่วนเครื่องครับ เล่นไม่ซีเรียสอะไร เนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ แล้วตอนนี้ผมต่อกับ MetaMask แล้วครับ กระเป๋าของผม เพื่อนๆให้มาที่ช่องนี้ครับ มาช่องโปรไฟล์ แล้วก็เลือกคำว่า เอ็น เอฟ ที แล้วมันจะมีให้ต่อ MetaMask ผมคิดว่าเข้าในคอมอะครับเพื่อนๆ น่าจะได้ครับ เกมนี้ถอนได้จริงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเนี่ยดูของผม ผมเคยถอนไปแล้วครับ นี่ withdraw เคยถอนไป ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Bitcoin ก็เคยถอนครับ withdraw เนี่ยครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมเคยถอนแค่เหรียญ Ethereum เหรียญ Bitcoin แล้วก็แค่นี้ครับ เหรียญอื่นผมไม่ค่อย mining ผม mining ไว้เหมือนแบบ ประมาณนี้ครับ ส่วนมาก เพราะว่ามันมีกิจกรรมนี้ครับเพื่อนๆนี่ เพื่อนเข้ามาดูในบล็อก มันบอกว่าตอนนี้ เนี่ยครับ เหรียญนี้จะ เฮ้ยไม่ใช่ เนี่ยครับเพื่อนๆ นี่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 ของอาทิตย์ก่อนครับ แต่อาทิตย์นี้มันแจ้งประกาศในอิน อินสตาแกรมไปแล้วครับ ว่าเหรียญของเว็บอะ เหรียญ อาร์ แอล ที ครับ มันจะ นี่ครับ เพิ่ม เพิ่มแบบ block reward ทุกสิบนาทีครับ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆส่วนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็สมัครผ่านลิงก์ผมก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง บี ที ซี ครับผม ก็เมื่อคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่าง ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวตอนไหนผมจัดเครื่องนี้ก็เดี๋ยวไงจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูใหม่ครับ เพื่อนๆสนสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ